การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นปกติที่เราจะต้องพบเจอผู้คนมากมาย ซึ่งแต่ละคนก็มีทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง ทั้งถูกใจและไม่ถูกใจเราเป็นธรรมดา หากเราโฟกัสแต่ข้อบกพร่อง เห็นทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ เราก็จะหงุดหงิด โมโห ร้อนรนกระวนกระวาย เหมือนการเก็บเอาขยะมาสะสมไว้ในใจ จนกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย ไม่มีความสุขในชีวิต จะดีกว่าไหม หากเราเปลี่ยนจากจับผิดเป็นจับดี เปลี่ยนจุดโฟกัส เลือกสังเกตมุมมองดีๆ อาจเป็นความดีที่เขามีต่อเรา มีต่อส่วนรวม หรือความรู้ความสามารถที่เขามี และนำเอาข้อดีเหล่านั้นมาปรับปรุง แก้ไข พัฒนาตัวเอง เหมือนเราเลือกเก็บเอาดอกไม้มาสู่ใจของเรานั่นเอง เราสามารถเริ่มต้นจับดีได้ง่ายๆ โดยการเปลี่ยนจากเสียงพร่ำบ่น เป็นการนั่งลงนิ่งๆ มองหาข้อดีของคนนั้นให้เจอ และเพื่อให้เราจดจำเรื่องราวได้ดีขึ้น แนะนำให้เขียนบันทึกเพื่อทบทวนเรื่องราวดีๆ จัดระเบียบความคิดและจิตใจ เรียบเรียงออกมาเป็นถ้อยคำ ให้ความสุขผ่านเข้ามาในใจ และแชร์ออกไปให้โลกรับรู้ และถ้าจะให้ดีที่สุด คือเดินเข้าไปกล่าวชื่นชมด้วยความจริงใจและปรารถนาดีต่อกัน การฝึกจับดีบ่อยๆ จะทำให้การคิดดีเป็นเรื่องง่าย พอมีมุมมองกว้างขึ้น จิตใจของเราก็กว้าง คลี่คลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่น ใจเย็น อารมณ์มั่นคง ไม่ขึ้นขึ้นลงลง พลังแห่งความปรารถนาดีมีเมตตาจิต จะค่อยๆก่อตัว กลายเป็นพลังงานบวก แผ่ขยาย ดึงดูดคนที่คิดดีเหมือนกัน ให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆ เราก็จะแวดล้อมด้วยกัลยาณมิตร สร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในทีมส่งเสริมให้บรรยากาศการทำงานมีประสิทธิภาพ พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาและแก้ไขด้วยวิธีการที่ฉลาดและสร้างสรรค์ หากเราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยคนที่คิดดี ปรารถนาดีซึ่งกันและกัน คุณคิดว่าสังคมจะน่าอยู่แค่ไหน โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจคุณเปลี่ยนแปลง หากคุณอยากให้มันเกิดขึ้น เรามาเริ่มจับดีคนรอบข้าง ตั้งแต่วันนี้ไปด้วยกันนะครับ